สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อ ข้อยสิมาเว้าประสบการณ์โดนแกล้งที่เยอรมัน ตอนนั้นไปทำงานโรงงานเนาะ ถูกแกล้ง อันนี้แว่นตาบ่แม่นแว่นสายตาเด้อแว่นกันแสง เล่นคอมหลายๆจั่งซี้เฮ็ดให้เราแสบตาตามัวจั่งซี้เนาะมันสิป้องกันแสงจั่งซี้นะมันบ่แม่นแว่นสำหรับเลนส์ตาสั้นเด้เป็นซื่อๆนี่เป็นแว่นที่บ่มีเลนส์ แปลว่าเป็นกระจกซื่อๆนะ บัดนี้ยามเราเล่นคอมพิวเตอร์มือถือหลายๆนี่ก็สิใส่มันสิป้องกันหรือเราเดินทางไกลนั่งรถจั่งซี้นะมันสิป้องกันแสงจั่งซี้นะ เฮ็ดให้เราบ่เจ็บตา ช่วงหลังเล่นหลายๆนี่โอ้ยเจ็บตาตามัวแหมบ่เข้าท่าปานใดเด้องมกับคอมหลายๆนี่ เฮ็ดให้ตาเสียอันนี้ สิเว้าให้ฟังเรื่อง ไปเฮ็ดงานตอนนั้นเนาะ หางานบ่เป็นบ่รู้ก็เลยไปสมัครบริษัทจัดหางานเนาะ ไปสมัครปุ๊บเขาก็เอาปั๊บเพราะว่าบริษัทพวกนี้เขาต้องการคนอยู่แล้วเนาะข้อยก็เลยไปสมัครเขาก็ส่งเข้าโรงงานทันที เฮาสิระบุบ่ได้เด้ว่าเฮาอยากเฮ็ดงานหยัง เขาสิจับลงเลยจั่งซี้นะ เขาก็พาไปโรงงานไป หาจก ไปหาไอ้ฝ่ายบุคคลของโรงงานนั่น ก็คุยกันเขาก็ต้องมีหยังแหน่เสื้อผ้าฟอร์มรองเท้าหยังก็เซ็นสัญญากันเนาะโน่นนี่นั่นเซ็นสัญญาเรียบร้อยเขาก็เริ่มลงมือทำงานจั่งซี้นะ ไปเขาส่งข้อยไปโรงงานเฮ็ดช็อกโกแลต โรงงานบ่ใหญ่ดอกบ่ไกลจากบ้านประมาณ10 โลนี่ล่ะจากบ้านข้อยตอนนั้นเพิ่งได้ใบขับขี่ใหม่ๆเนาะขับรถเพิ่งก็เป็นทันได้แข็งดอก แต่ก็เที่ยวทำงานได้จั่งซี้นะบางเทื่องานโรงงานมันมักสิมีกะเนาะกะดึก เลิกเที่ยงคืนก็มีบางเทื่องานหยังข้อยก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าอยากมีประสบการณ์เนาะข้อยก็เลยไปเฮ็ดได้ เกือบเดือนอยู่ดอก ไปเฮ็ดช่วงสิเข้าปีใหม่นะช่วงเดือนธันวาช่วงนั้นช็อกโกแลตสิมีออเดอร์ดีเนาะเพราะว่าเขาขายช่วงคริสต์มาสคนซื้อเป็นของขวัญจั่งซี้นะ คนก็สินิยมกินเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่คนสิซื้อหลายช็อกโกแลต ขายดีมันเถาะ โรงงานก็ผลิตมีออเดอร์เนาะ แล้วที่นี่ อยู่นั่นก็มีต่างชาติก็หลายเดะทั้งต่างชาติทั้งคนพื้นที่คนเยอรมันก็มีจั่งซี้นะผสมกัน ไปเฮ็ดงานเนาะคนมันก็หลากหลายคือว่าล่ะ ข้อยมีข้อยคนไทยคนเดียวอยู่หั้นนอกนั้นก็ศรีลังกาที่เห็นนะที่จำได้ศรีลังกาแล้วก็ประเทศอื่นพวก หัวแดงนะหัวดำเห็นอยู่สองคนล่ะ ศรีลังกาเลาดีกับข้อยอยู่เห็นแล้วก็ทักทายอยากเป็นเพื่อนจั่งซี้นะ แล้วก็เว้านำดีโน่นนี่นั่นแนะนำนะเราเป็นเด็กใหม่ แต่ว่า คนชาติอื่นนั่นบ่ค่อยดีนำเห็นเฮาก็อยากกดอยากข่มเลิศจั่งซี้นะจิกเลิศจั่งซี้นะเวลาเฮ็ดงานมันก็ต้องมี เฮ็ดงานเป็นกลุ่มจั่งซี้นะเป็นเครื่องปั๊มเครื่องบิดช็อกโกแลตลูกอมช็อกโกแลตสิเป็นเครื่องบิดเนาะ แล้วเราต้องเร็วจั่งซี้นะยัดเข้าเครื่องเครื่องมันสิหมุนๆไปเรื่อยๆก็เฮ็ดงานเป็นทีมจั่งซี้เนาะ เขาก็คอยจิกเฮากดเฮาเร็วๆเร็วๆจั่งซี้นะเฮาเด็กใหม่เสียเร็วมันก็บ่ได้เนาะเฮายังเป็นเด็กใหม่อยู่ แล้วก็ด่าเฮาจั่งซี้นะจิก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 แสดงสีหน้าสีตาฟึดฟัดใส่จั่งซี้นะก็แล้วโอ้ยเฮาก็รู้สึกบ่ดีเนาะเฮาเป็นเด็กใหม่ เฮาก็เริ่มรู้สึกแย่แล้ว บัดนี้ก็ บ่ค่อยเป็นมิตรจั่งซี้นะพวกหัวแดงๆนั่นบ่รู้ว่าชาติใดดอก บัดนี้ช่วงพักเที่ยงจั่งซี้เขาสิมีพักเบรกเนาะพักเบรก ก็หาดื่มกาแฟ หากินมันสิมีตู้อาหารสำเร็จคล้ายๆซุปจั่งซี้นะหยอดเงินเหรียญ เขาสิบ่มีอาหารให้เดะซื้อกินเอาเราก็ไปหยอดตู้ ซุปหยังกาแฟหยังก็ว่าไปไปหยอดเหรียญซื้อ ตู้อยู่ในบริษัทนั่นล่ะ บัดนี้ มันแล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายเขาสิแยกทำงานต่างหากเดะเขาสิบ่ผสมกันผู้ชายต่างหากผู้หญิงคนละอันนะผู้ชายสิคุมเครื่องซี้นะ ผู้หญิงก็สิเฮ็ดงานแต่กับผู้หญิง บัดนี้พ่อเฒ่าอันหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคนเยอรมันนี่ล่ะ ก็สิเป็นโต๊ะก็นั่งวงกลมนั่งจับกลุ่มกันเป็นวงกลมอ้อมโต๊ะพักนะโต๊ะมันเป็นห้องพัก ก็คือพักพร้อมกันเบิดซุคนพักเบรกนั้นพักต้องออกมาเบิดซุคนออกมาพักพร้อมกัน ก็คุยคุยกัน ก็นั่งอยู่นำเขาล่ะบัดนี้ พ่อเฒ่าอันหนึ่งเพิ่นลดนั่งโต๊ะใกล้ๆกันนั่นล่ะบ่ได้อยู่ในโต๊ะกลุ่มเดียวกันแต่ว่าโต๊ะข้างๆก็จอบเหลียวเบิ่งแต่ข่อยเด้ อยากถามอยากคุยนั่นล่ะคือข่อยก็บ่ได้สนใจไผดอกว่าข่อยก็มีสามีแล้วเนาะ อยากถามอยากคุยเห็นเฮาเป็นผู้หญิงไทยหัวดำอยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะอยากถามอยากคุยเพิ่นก็เหลียวเบิ่งแต่เฮาบัดนี้ เพิ่นเลยถาม ว่าข่อยมาแต่ไสจั่งซี้นะข่อยเลยว่ามาจากไทย เพิ่นเลย ว่ามาจากพัทยาบ่เพิ่นว่าบักห่านี่ซั้นดอก ข่อยคิดในใจข่อยเริ่มบ่พอใจแล้ว แล้วมึงดูถูกกูตั่วนี่มึงเห็นผู้หญิงไทยมึงสิว่ามาจากบ่อนเดียวเบิดบ่คิดในใจ ข่อยเลยว่าบ่ว่าจั่งซี้ ข่อยก็เลยบ่เว้านำมันอีกข่อยก็เลยบ่ค่อยคุยนำมันข่อยก็บ่สนใจมันเลยว่าต่อบัดนี้มื้อใหม่มา มันก็สิรู้โตอยู่หั้นล่ะมื้อใหม่มาข่อยเลย ยืนอยู่บอร์ดเนาะทันได้ถึงเวลาเข้างานข่อยก็ยืนอ่านนั่นอ่านนี่มันก็ย่างเข้ามาข่อยเห็นมันแล้วข่อยบ่ทักทาย ปกติเขาสิ ทักทายกันเนาะยามมื้อเช้า Guten Morgen อิหยังเนาะเวลาเห็นกันแต่ว่าอันนี้ข้อยเห็นย่างเข้าประตูมาแล้วข่อยทำท่าบ่เห็นเนาะแกล้งบ่เห็นข่อยซังมัน ข่อยเลยเสยบ่เว้ามันก็ย่างกายไปมันก็บ่ถามคือกันเด้มันรู้อยู่ว่าข่อยสิเครียดคิดว่ามันต้องรู้ บัดทีนี้ก็หลังจากนั้นก็คือข่อยก็บ่คุยนำมันเลยคุยคนอื่นข่อยคุยอยู่แต่บัดนี้ข่อยบ่คุย แกล้งเป็นเสย บ่เห็นจั่งซี้นะ วันนี้ก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานไปเรื่อยๆเพื่อนร่วมงานก็นิสัยแย่แย่พวกหัวแดงๆนี่ มักแกล้งเฮาเห็นเฮาเป็นหัวดำผู้เดียวเลยโอ้ยบางเทื่อกระชากของออกจากมือเฮาก็มีจั่งซี้นะแบบบ่พอใจบ่มักเฮาอยู่แล้วจั่งซี้นะ นิสัยเสียมันต่อข้อยก็รู้สึกแย่ผู้ดีก็มีอยู่แต่ว่าผู้มันเป็นตาซังก็เป็นตาซังอีหลีเฮ็ดงานนั่นโรงงานนี่ ข้อยก็อดเอา อดเฮ็ดไปจนอันเขาสิปิดคริสต์มาสเขาก็สิปิดเนาะปิดยาวไปจนฮอดปีใหม่จั่งซี้นะปิดหลายมื้อข้อยอดเอาจนอันปิดพู้นล่ะข้อยก็เลย ยื่นเรื่องลาออกเลย ตอนนั้นทันได้ลาออกดอกมันเรามีเหตุการณ์หนึ่งอัน ข้อยเลิกงานดึกอยู่กะดึกนะสิสลับสับเปลี่ยนแต่ละอาทิตย์สิสลับกลางเว็นและกลางคืนสลับกันจั่งซี้นะ อันซุมเขาเจ้าบ่มีรถเขาเจ้าเลิกกะดึกเขาเจ้าก็นั่งแท็กซี่แชร์กันนั่งแท็กซี่เมือ แต่ข้อยมีรถตอนนั้นข้อยก็เลิกดึกก็บ่เป็นหยังเนาะเลิกเที่ยงคืน อันบัดนี้หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวนี่โอ้ยอัน หิมะมันตกใหม่ๆสินะเหลียวบ่เห็นทางว่ามันสิขาวไปเบิดเลยสิบ่เห็นขอบถนนเพราะว่าอั่น เที่ยงคืนรถสิบ่แล่น มันอันเส้นนั้น มันเข้าไปในหมู่บ้านเนาะรถก็สิบ่แล่นแล้วพอหิมะตกมากบถนนเฮาสิเหลียวบ่เห็นขอบทางมันดอกว่ามันขาวไปเบิดว่าเฮาบ่เห็นฮอยล้อคนนะเพราะมันใหม่เลยนะ เลิกงานออกมาแล้วเฮ้อเฮ็ดจั่งใดน้อค่อยๆขับเมือเอา ค่อยๆขับออกมาเพราะว่าอั่น ย้านตกขอบถนนเนาะ ค่อยๆขับมาบัดนี้อั่นก็เห็นรถข้างๆเกิดอุบัติเหตุเนาะมันสไลด์เนาะมันไหล อันเปิดไฟแมบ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 ข้างทางอัน ข้อยก็บ่ได้หยุดดอกเพราะข้อยก็ย้านเนาะมันเที่ยงคืนแล้วข้อยก็ค่อยๆขับเมือจนฮอดบ้าน บัดนี้มื้อหนึ่งรถ เลิกอันนี้เลิกงานอันเลิกงานยามมื้อแลงประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะอันงวดนั้น หลังจากเหตุการณ์อันกับบักอันนั้นล่ะบักที่มันถามข้อยล่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นบ่กี่มื้อเนาะ ข้อยอันขับรถข้อยเลิกงาน2 ทุ่มมื้อนั้น ข้อยเลยกลับเมือขี่รถกลับเมือธรรมดาเด้ก็บ่ได้เห็นอิหยังผิดสังเกตดอก พอฮอดบ้านอันบ่แม่นบ้านตอนนั้นยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่เนาะเช่าอพาร์ตเมนต์มันสิเป็นห้องจอดมันสิเป็นห้องโถงข้างล่างจอดหลายๆคันจั่งซี้นะ จอดเรียงๆกันหลายๆคัน ก็ขี่เข้าไปจอด บัดนี้รถอัน คราวหนึ่งพอจอดแล้วข้อยก็เลยเห็นอันน้ำมันมันเป็นฮอยอันตามทางอะแหมแบบว่ามันฮอยย้อยนำหลังรถเฮามาจั่งซี้นะ สีดำๆแหม แล้วเฮ้อน้ำมันมาไสน้อหรือคือย้อยเป็นทางแบบยาวลงไปเลยสินะก็เลยก้มส่องเบิ่งรถรถย้อยป๊อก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 เฮ้อสะดอกสายน้ำมันรั่วบ่หรืออิหยังสะดอก ข้อยก็เลยอัน จนมันออกเบิดพุ่นล่ะจนน้ำมันไหลออกเบิด ข้อยก็เลยเต็มหนึ่งน้ำมันน่ะเต็มพื้นหนึ่งสีดำๆแหมน้ำมันเครื่องอะนะ น้ำมันเบนซิน เพราะรถคันนั้นมันใส่เบนซินเนาะ เต็มพื้นลานจอดรถอันเขาเจ้า ดำสีดำๆข่อยเลยแล่นขึ้นไปเอาทิชชู่เบิดตั้งหลายม้วนอันกับถุงพลาสติกมาเช็ดมาซับนะ เช็ดซับออกจนเบิด จนเกลี้ยงพุ่นล่ะ บัดทีนี้อันจนน้ำมันบ่หยดพุ่นล่ะจนมันออกเบิดนะ รถก็ขี่บ่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ซั่นเนาะอัน ก็เลยอันโทรไปบอกสามี บอกให้ฟังเพิ่นก็เลยว่าอัน เจ้าได้ผิดใจกับไผอยู่บ่อยู่อันบริษัท บ่แม่นอันถูกตัดสายน้ำมันบ่ซั่นดอกอัน บ่ได้ผิดกับไผนะข้อยเพิ่งไปเฮ็ดงานเพิ่นสิไปผิดกับไผซั่นดอก ข้อยก็คิดอยู่เรื่องบักอันแต่บ่น่าคิดว่ามันบ่น่าสิมาเฮ็ดนะว่าเรื่องส่ำนั้นหนึ่ง แต่เราบ่รู้เนาะคนมันสันดานบ่ดีเนาะมันอัน บ่รู้เป็นคนจั่งใดบ่รู้มันคิดหยังนะแม่นบ่ ข้อยก็คิดอยู่เรื่องนั้นแต่ข้อยก็คิดว่ามันบ่น่าสิเฮ็ดนะเรื่องส่ำนี้หนึ่งอะนะ บัดนี้ก็เลยเอารถไปเข้าศูนย์ สามีขับคนละคันล่ะค่อยๆขับไปมันก็ขับได้อยู่เด้ มันบ่แม่นสายเบรกมันเป็นสายน้ำมัน ค่อยๆขับไปขับได้อยู่ยังว่าอันขับไปจนฮอดศูนย์พุ่นล่ะก็ไกลเติบ อยู่อันข้างๆโรงงานศูนย์นั่นรถคันนั้นก็ได้อยู่ติดกับโรงงานเลย ขับไปเขาก็ตรวจเช็ค เขาก็เลยว่า ปกติมันบ่ค่อยเกิดขึ้นในเรื่องแบบนี้อันตรงสายตรงนี้มันสิขาดเขาว่ามันบ่ค่อยมีปานใดกรณีนี้อันเขาว่าจั่งซี้เนาะ ผัวข้อยก็เลยถามว่าอันเจ้าได้ผิดใจกันกับไผอยู่บ่อยู่โรงงานบ่แม่นอันเขามาลอยตัดสาย น้ำมันบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็คิดอยู่ข้อยก็ บ่ได้เว้าฟังดอกเรื่องบักอันนั้นเว้าให้ข้อยเนาะ บัดนี้เขาก็เปลี่ยนอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ขี่ออกมาได้เนาะก็สำเร็จก็เปลี่ยนสายอิหยังเรียบร้อยแล้ว ช่างเขาก็แจ้งซั่นแล้วว่าปกติมันบ่ค่อยเกิดขึ้นบ่ค่อยขาดสายอันนี้เนาะบ่ค่อยขาดอยู่แล้ว บัดนี้อัน ข้อยก็กลับคืนมาก็หลังจากนั้นข้อยก็รู้สึกบ่ดีเริ่มรู้สึกบ่ดีแล้วกับเหตุการณ์นี้ข้อยก็เลยลาออกก็พอดีอันทนเฮ็ดไปจนอัน สิปิดคริสต์มาสเนาะโรงงานสิปิดคริสต์มาส ข้อยก็เลยยื่นเรื่องลาออก หลังจากก็คือบ่ไปอีกเลยบ่ได้ไปอีกเลย วันนี้ก็อัน อีกบ่โดนต่อมาก็ได้ข่าวว่าโรงงานปิดโต โรงงานตัวนั้นถูกปิดเพราะว่าคนรู้จักอยู่หมู่บ้านนั้นเขาเจ้าเว้าสู่ฟังเนาะว่าอัน เขาเซาเฮ็ดแล้วโรงงานเจ๊งแล้วพุ่นน่ะ โรงงานหลายเมืองนั่น โรงงานน้อยๆนะโรงงานครอบครัวจั่งซี้นะ แต่ว่าพนักงานก็หลายเติบเดะ แล้วก็ด่าด่ากันเป็นตาซังตาซังแบบบ่รู้เป็นหยัง งานโรงงานนี่มันมักด่ามักกดมักข่มเดะอันฮ้องด่ากันแกล้งๆแหม ก็เลยเออเนาะเป็นหยังต้องด่าบอกดีๆก็ได้เนาะแม่นด่าข้อยด่าผู้อื่นก็ด่าจั่งซี้นะพวกอยู่กับเก่าจั่งซี้นะพวกเจ้าที่จั่งซี้นะ เฮาก็ เนาะเฮาก็บ่ง้อเนาะทำงานบ่มีความสุข เป็นหยังเราต้องทนเฮ็ดจั่งซี้เนาะ งานนี่บ่ย้านงานหนักบ่ย้านขออย่างเดียวสบายใจจั่งซี้เนาะเพราะว่าเราเต็มที่กับงานอยู่แล้วเราเป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วเนาะ นั่นล่ะแต่ว่าคือว่าล่ะ คนนิสัยเสียมันมีทุกหม้องมีทุกหม้องอีหลีมีทุกหม้องอีหลีหลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีเดะนอกจากกัน ร้านค้าน้อยๆทำงานกันบ่กี่คนอันนี้ไคแหน่จั่งบ่วุ่นวาย ถ้าโรงงานสีใหญ่อันคนหลายๆนี่ ได้เรื่องเลิศ นอกจากว่า ไผมีความอดทนสูงเนาะจั่งอยู่ได้ ล่ะ ก็มาเว้าสู่ฟังนะจ๊ะเรื่องอันแบบนี้มันมีทุกหม้องมีทุกหม้องอีหลีเฮาเลี่ยงยาก ข้อยก็เข็ดๆอยู่งานอันคนหลายๆแบบนี้ข้อยเข็ดๆข้อย สิบ่อยากไปสมัครเลยพวกโรงงานอิหยังต่างๆขึ้นชื่อว่าโรงงานนี่ กับเรื่องลวนลามกันนี่ก็มีคือกันเดะอัน โดยเฉพาะเห็นเฮาหัวดำเนาะพวกผู้ชายชาติอื่นมักสิลวนลามสินะมา ข้อยก็เคยโดนอยู่อันการลวนลามนี่ รู้สึกว่าสิมีอยู่บางบริษัทนี่จน เขามีกฎขึ้นมาบั่นเถาะข้อยก็เจออยู่เดะเรื่องแบบนี้ จนเขาแจ้งกฎขึ้นมายามเขาประชุมเนาะว่า ถ้าเกิดมีการลวนลามกันนี่ให้แจ้งอันนี้งานอีกบ่อนหนึ่งเนาะ ให้แจ้งเลยให้แจ้งเป็นความลับก็ได้ถ้าบ่กล้าเว้าจั่งซี้นะเพราะว่ามันมีเรื่องแบบนี้มีอยู่ แต่คนของชาติเขาเจ้าเองก็ยังมีเนาะเจ้านายกับลูกน้องเลขาจั่งซี้นะ แต่งานแบบนี้ก็มีคือกันงานแบบอันพนักงานทั่วไปมีคือกัน เพราะว่าบางเทื่อก็ คนมันก็นิสัยเสียเนาะบางเทื่อคนชาติอื่นก็นิสัยเสียอัน แฮ่งเห็นเราเป็นหัวดำเห็นผู้หญิงไทยเขาสิมองเรา บ่ดีไว้ก่อนจั่งซี้นะเขาสิมองเราเอ๊ะอยากคิดว่าสิจับสิซูนได้จั่งซี้นะข้อยเจออยู่เรื่อยเดะแบบนี้ เจออยู่เรื่อยบ่แม่นว่าให้ซูนได้ง่ายๆดอกก็บ่แม่นซั้นดอกแต่หมายถึงว่าเขาสิเล็งใส่เลยจั่งซี้นะ เล็งใส่เราก่อนเลยจนบ่รู้มันเป็นห่ามันหยังดอก พวกนี้ก็ได้ แล้วจ้ะก็มีส่ำนี้ล่ะเรื่องสิเว้าเดี๋ยว คลิปหน้าหาเรื่องมาเว้าก็เยอะอยู่เยอะแยะมากมายเรื่องราวอยู่นี่เนาะ สวัสดีเด้อจ้ะอัน ฝากกดติดตามให้เด้อแต่เบิ่งก็เบิ่งให้จบคลิปนี้เด้ออันจังกดติดตามจังบ่หลุด ซับหลุดหลายหลายบ่ขึ้นบ่ขยับจักเทื่อข้อยเลยเมื่อย เป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งขึ้นอยู่ดอกหาจนวินหาอันเบิดมื้อเบิดเว็นก็ยังอันซ้ำเก่าอยู่ตัวเลข ล่ะจ้ะก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อ กดไลค์กดติดตามให้แหน่ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิป สวัสดีเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า